ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ไม่ได้ตรวจสอบในด้านของฝนพยากรณ์ฝน เจ็ด วันล่วงหน้า หลายวันแล้วนะครับ ในวันนี้แอดมินจะพามาตรวจสอบในด้านของฝนในอีก เจ็ด วันล่วงหน้า พยากรณ์ฝนจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะครับ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น อีกระลอกนะครับ เป็นระลอกใหม่จากประเทศจีน ซึ่งจะแผ่ลงมาปกคลุม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงบริเวณทะเลจีนใต้ จะส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอีกรอบหนึ่งนะครับทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น และบริเวณภาคใต้นะครับ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุม บริเวณหัวเกาะสุมาตรา ประกอบกับจะมีลมตะวันออกที่พัดเข้ามาปกคลุมอ่าวไทยรวมถึงภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วน สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลง จะทำให้มีหมอกในตอนเช้านะครับสำหรับประเทศไทยทางตอนบน แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ และลมตะวันออกมีกำลังอ่อนลงนะครับ ภาคใต้ก็จะเริ่มมีฝนลดลง โดยพื้นที่ภาคเหนือ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ฝน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วน สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าในบางพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วน สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ และจะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าในบางพื้นที่ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลาง สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รวมถึงฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วน สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนองจะลดลงนะครับ เหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีหมอกในตอนเช้าเข้ามา ส่วนภาคตะวันออก สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ฝนเพิ่ม สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งส่วน สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝนจะลดลงนะครับ เหลือ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า ส่วนพื้นที่ของบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ จะมีฝนเข้ามานะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้น สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝนจะลดลงนะครับ เหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน ส่วนพื้นที่ของภาคใต้ ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกในบางพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นภาคใต้ฝั่งตะวันออก สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝนลดลงเหลือ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนคลื่นลมนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้ หนึ่งถึงสอง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุขนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ